สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเลยเด้อ มื้อนี้อุ้ยเอ็ดอัน น้ำปลาหวานพี่น้อง นี่เลยจ้ะ อ่า เป็น เขาเรียกว่า น้ำปลาหวานเนาะ <laughs> น้ำปลาหวานหั่นละ นี่ค่ะ ซื้อตะลิงปิงมาก็เลยแบบ โอ้ย เอ็นแจ่วน้ำปลาหวานกิน เบิ่งดูสิแซ่บบ่ อันนี้หั่นแล้วนะคะ มีแบบหั่นกับบ่หั่น ว้าว ข้นๆเลยจ้า อืม อืม มันแซ่บมากค่ะ อืม ไอแจ่วน้ำปลาหวานเองแค่แรกค่ะ แต่ว่ากับรสชาติแบบนี้เลย นี่ก็ได้ค่ะ กินเป็นหน่วยก็ได้ อืม เปรี้ยวอยู่เลยพี่น้อง หมักตะลิงปิง ส้มค่ะส้ม กินกับแจ่วปลาแดกก็ได้ค่ะ แซ่บคือกัน แจ่วกะปิแบบนี้ ตะลิงปิง อืม หวานใช่ไหมคะ หวานตา <laughs> อืม มาเด้อ มาเด้อ มีหลายคนมากินน้ำคือสิแซ่บเนาะ แบบว่ามันแบบจวดๆมากเลย อยากปลูกเด้เนาะ ก็สิคัก อืม นี่เลยจ้ะ ยั่วๆเลย ย่านมันย้อยไหมพี่น้อง กินแบบหั่นมันสิพอดีนะคะ แบบมันบ่ชิ้นใหญ่จนเกินไปนะคะ มันสิพอดีกินกับแบบน้ำจิ้มของเรา กับกะปิคือซีเด็ดเพราะว่าตะลิงปิงต้องกินกับกะปิค่ะแต่ว่าน้ำปลาหวานของเรากะติ๋วก็ใส่น้ำกะปิอยู่นะคะแต่ไม่ได้ใส่เยอะค่ะนะ หวานนำ มันกินกับมะม่วงแซ่บมากเลย แต่ก็กินกับตะลิงปิงก็ได้อยู่ นี่ค่ะ พอแล้วพอแล้ว ขอบคุณทุกคนนะจ้าที่เข้ามาเบิ่งมากินตะลิงปิงกับติ๋วนะคะอร่อยอร่อยจ้า สงสัยวิตามินซีนี่สูงมากนะคะเปรี้ยวแห้ง <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ครูติ๋วสาวบ้านนาเนี่ยด้วยจ้า บ๊ายบาย